เอาเจริญพรเด้อเอามาติดตามในแนวทาง
นมัสการครับ
เลขบน อ่าของอาจารย์เนาะก็เป็นเลขสูตรกำลังวัน เป็นเลขกำลังวันที่ซื้อแหละพี่น้องกำลังวันนี่มีแต่อาจารย์บ่ท่านได้เกิด อ่าอาจารย์ไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะกำลังวันจันทร์ถึงวันเสาร์อาทิตย์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์นำมาเรียบเรียงแล้วคิดค้นหาสูตรเลขเด่นเลขรองมาให้ อันนี้คือสูตรดับแคปเอาก่อน งวดที่แล้วนี่ ดับขาดเลยบนล่าง
ค่ะ
ไปกับ งวดนี้ก็ตรงตัวนะ มีสามสูตร สูตรแรกสูตรเนี้ย อ่าสูตรแรกเขียนไว้ให้แล้วเนี่ยกลับกัน
อืม
กลับกันตรงตัวบนล่าง
อืม
อืมห้องสูตรหยังค่ะอาจารย์นั่นเป็น
สูตร สูตรดับ
โอ้สูตรดับ
สุดดับ
สูตรดับแล้วมีเลขเด่นให้นะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลขเด่นแต่ ไม่ไม่ไม่การันตีหรือว่า ไม่บอกว่าบนหรือล่าง คือสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่าง เพราะมันเป็นสูตรดับซื่อๆ
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่ เลขเด่นที่อยู่ตัวนี้ เอฟ ซี เลขเด่นที่อยู่จังสี่ ขีดสีแดงนี่คือเลขเด่นเนี่ยเลขเด่นที่อยู่จังสี่ ขีดสีแดงแบบนี้จะเป็นเลขเด่น แต่สีน้ำเงินเนี่ย ที่เป็นแถวแถวนี่ นับลงไปเลยนี่ ตรงตัวไปกลับ ตรงตัวไปกลับ ดับบนล่าง
อืม
งวดที่แล้วขาดสนิท <laughs> งวดที่แล้วนี่ดับเบิดอ่านี่คือแคปเอาเด้อ
ได้
แคปเอาเลขดับ เอามาที่นี้ได้เลขดับกันแล้วก็มาเบิ่งเลขเด่น เลขเด่นทีนี้สามตัวโต๊ดเนาะ สามตัวโต๊ดของอาจารย์นี่บ่ต้องรอซ่องหาแสนบ่ต้องรอเลขประมูลแล้วก็บ่ต้องรอซ่องหกหมื่นเนาะซ่องหกหมื่นกับเขาซ่องประมูลกับเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่สามตัวโต๊ดของอาจารย์นี่มีอยู่แล้วเพราะอยู่ในเลขกำลังวันอ่ะ สามตัวโต๊ดที่ทุกคนรอคอยเนาะงวดที่แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วกันนี่เนาะอัน
ผม
ค่ะ
เดียวกันอันเดียวกัน
ครับ
เอฟ ซี
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแต่ ออกงวดถัดมาเ
ครับ
ค่ะ
โอ
ออ้
ครับ
งวดที่แล้วออกเนี่ยอาจารย์ก็ให้เน้นตรงโต
สามตัวโต๊ดบน
อืม
ที่ขีดเส้นสีแดงจะเป็นเต็งโต๊ดที่ไม่ขีดคือโต๊ดอย่างเดียว
ครับ
อืม
อืม
คือสามตัวโต๊ดนะเขียนไว้ชัดเจนเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะนี่ก็ชัดเจนคือกัน
อืม
สามตัวโต๊ด ที่ชุดเต็งโต๊ดก็คือนี่กับกับขีดเส้นสีแดงเนาะ
อืม ค่ะ
สีแดงนี่คือเต็งโต๊ดตรงโตได้เต็งโต๊ดแต่ชุดเด่นอาจารย์ยกมาแล้วชุดงบน้อย
อืมข้างล่างอยู่นะอาจารย์เนาะ
บนอ่า
ครับ
สามชุด งบน้อยเอาชุดโต๊ดงวดนี้ สำหรับผู้เสียไปวิ่นเอง
หนึ่งสองห้า
ไปวิ่นเองคือจับหลักสิบหลักหน่วยเองคือมีสองเอ่อมีหนึ่งมีสองมีห้ามีเจ็ดมีเก้าเนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็อยู่ในนี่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 เนี่ยไม่ได้ไปใส่อยู่ในนี้นี่ นี่ได้เอา หนึ่งสองห้า เจ็ดเก้าเนาะอยู่ในกำลังวันของวันเสาร์เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับผมแม่นครับ
ทุกคนแต่ว่าคันไพ่สิบมีหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยของเจ้าของเอาในชุดนี้ไปจัดเอา
ค่ะ
ครับผม
อ่าแต่ที่อาจารย์ขีดเส้นสีแดงนี่คือเต็งโต๊ด
อ๋อเต็งโต๊ดครับ
อ่าแต่ว่า ชุดข้างล่างนี่คือตัวตรง
ตัวตรง
อืม
ตัวตรงสำหรับงบหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
เนาะ
ครับผม
อ่างบหน่อย
งบหน่อย
โอ้ก็สิจ้องสุดล่างพี่ละอาจารย์เลย
แต่
เจ็ดสองห้าเก้า
กะ
งบหน่อย
สองห้า
กะบ่แน่เด้จังหวัดที่แล้วชุดล่างอ่าที่อาจารย์แยกออกไปบ่เขาเด้
ค่ะ โอ้ยโอ้ย
อ่าอาจารย์แยกออกไปมีมีศูนย์สามเจ็ดก็ศูนย์สี่เจ็ดเด้
บ่
แต่ว่ามาเข้าชุดโต๊ดผีเด้ชุดขีดไว้ผีเด้
บ่ บ่อาจารย์ห่วยห่วยสิ
บ่บ่แน่นอนเนาะพระอาจารย์เนาะ
เออ อ่าก็คืออยู่อยู่ที่เฮาจับเหล็กเด่นได้อะนะจับเหล็กเด่นอันนี้คือในสูตรของอาจารย์ที่ซื้อสามชุดตรงนี่
อ่า อ่า ครับผม
อ่าถ้าว่าอันนี้ในชุดโต๊ดในชุดโต๊ดก็ดึงออกไปจังนี้ละ
อืม
อาจสิอาจสิเข้าตัวขีดก็ได้นะครับเนาะ
อืม แม่นเขาโตขีดพี่หรือว่าสังกะโตจังซี่อ่าก็
อ๋อ
อืม
เป็นแนวทาง
ครับผม
ให้ทุกคนได้ได้มีความหวังสำหรับผู้ ที่ชื่นชอบเนาะอ่า
ครับผม
ค่ะ
ก็คือแนวทางชุดโต๊ดแคปเอาแล้วบ่แคปเอาแล้วกลับไปเรื่อยๆอีกไปเบิ่งสองตัวเด่นอาจารย์งวดนี้
ค่ะ
ครับ
เอาสิบ่ได้พลาด
อืม
สองตัวงวดนี้มี
ตัว
อ่า สำหรับอ่านักออกกำลังกายสายวอลอเนาะ
ครับผม
วอลอนี่คือวิ่งลูด
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่บอลอนะอันนี้ บออย่างเดียวคือบน
อ๋อ
บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตามสูตรเลยพี่น้อง ตามสูตรอันนี้สูตรร่วมมาแล้ว
อืม
สูตรร่วมเนี่ยถึงได้สี่โต
อืม
ปกติแล้วสิมีแค่สองชุดเนาะ
ครับผม
สองชุดแต่ว่าถือว่าบ่เยอะ สูตรร่วมก็คือจังซี่ เก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นี่เลขที่ออกไปแล้วเนาะ
ครับผม
เอามาฟังสูตรดีๆเด้อ เอฟ ซี จำสูตรของอาจารย์เอาไว้เผื่อวันข้างหน้าท่านจะ มั่งมีโชคลาภมั่งมีเงินทองแล้วนำแจกจ่ายให้กับคนรอบข้างคนที่ชอบได้เนาะแม่นบ่
ครับครับ
ค่ะ
เออยิ่งเผื่อแผ่เรายิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยเนาะก็เป็น
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับ
บ่ได้หวงสูตรบ่ได้หยังแบ่งปันกันไปเอา
ค่ะ
อ่าพระอาจารย์ครับ
เบิ่งเลยตามสูตร อ่า อ่ะตามสูตรนี่คือเอาหลักร้อย หลักหลักแสนของอาจารย์นี่ไม่ต้องบวกอะไรนะ
ค่ะ
ครับ
ที่ที่ขีดขีดตรงนี่ไม่ได้บวกอะไรนับไปเลย นับไปเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
เผอิญว่าในกำลังวันศูนย์บ่มีแม่นบ่
ครับผม
ศูนย์บ่มีมีแต่เลขหนึ่งเนาะ
อืม
แม่นครับ
อันนี้หลักสิบโดยตรง
อ๋อ
อันนี้
อืม
หลักสิบโดยตรง
ครับผม
เฉพาะอ่าแต่ไปไป ไปสิบไปหน่วยได้แต่ก็คือสิบอย่างเดียวที่อาจารย์เน้นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วมา นับมาสูตรที่สองหกบวกห้า
ครับ
หกบวกห้าได้สิบเอ็ดเหมือนกัน
ค่ะ
นับไปหนึ่งสองสามอันสองชุดนี้ต้องนับไปสามตัวนะ
อ๋อ ครับผม
แต่อันนี้นับสามตัวเหมือนกันแต่มาดูใส่เลขกำลังมันว่ามีไหมเก้าศูนย์หนึ่งขีดศูนย์ไม่มีหนึ่งสองสามนี่หกบวกห้าได้สิบเอ็ด
อ๋อ ครับผม
นับไปหนึ่งสองสามสามบ่มีขีด
อ๋อ
แปดบวกห้าคงที่ได้สามสี่ห้า สามสี่ห้าสามไม่มี สี่ สี่เดี๋ยว สี่นี่คือสีดับ บังก่อน แปดบวกแปดเป็นสิบหกดับหกในตัวหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับสองในตัว อ่าศูนย์บวกศูนย์ดับศูนย์ในตัว อ่า แปดสี่ สี่สี่นี้คงมีตัวดับแหละไม่งั้นอาจารย์ก็ไม่ได้ขีดดับ แต่สี่อยู่ในนี้มี
ครับ ครับผม
สี่ในนี้มี ต้องมีตัวดับสิบสองคูณแปดเป็นเก้าสิบหกดับหกในตัว อ่าสี่นี้ดับดับดับมาจากสูตรไหนนี่ลืมสามสี่ห้านี่ งงจำตัวเองก็จำไม่ได้
ครับ
หลาย
หลายหลายสูตรมารวม
หลายสุด
ครับปู
เออเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าดับก็แล้ว
ต้องมีดับแหละนะอาจารย์
ครับครับ
กันเนาะมันดับแล้ว
เนาะต้องมีดับอ่ะ
สี่เนาะสี่ดับไปแล้ว
เออมันดับสี่เออสี่ดับแล้วล่ะ
ครับ อืม
ก็คือมายากความเนาะ
ครับ
จ้า
เอาเอาง่ายๆคือเลขมายากก็แล้วกันเพราะ
แมนแมนครับปูแมน
ค่ะ
อาจารย์คิดถึงสูตรดับเลขสี่นี่ยังบ่พอ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอแล้วสิบอก
ค่ะแล้วเดี๋ยวตามอีกโค้งไม่อาจารย์ตามโค้งสุดท้ายอีก
เออเอา เออเออก็เออมันก็หลายสูตรเหลือเกิน
อืม
ค่ะ
เอากามาเลือกเด่นกันบัดที่นี่เก้านี่เขาก็จับใส่เลย เก้านี่
อืม
อ่าเก้านี่ไอไอไอนี่บ่มานํกันเด้
ค่ะอืม
เก้าศูนย์หนึ่งนี่บ่มานํกันหนึ่งสองสามก็บ่มานํกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
สามสี่ห้าก็บ่มานํกันเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นแล้วเก้า อ่า หนึ่งบ่มานํกันเห็นบ่เก้าหนึ่งนี่นี่บ่มา
ครับ
อืม
นํกันเขาก็ต้องเป็นเก้าสองแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืมครับ
เก้าสองแล้วก็เก้าห้าแม่นบ่
อืม
อ่าเนี่ย
อืม
แล้วหนึ่ง หนึ่งหนึ่งก็ไม่มา หนึ่งสองก็ไม่มาด้วยกันอีกเออก็ได้เป็นหนึ่งห้าเห็นบ่หนึ่งห้า
ก็ไม่มาครับ ครับ ครับ
อ่าหนึ่งห้า แล้ว อ่าอ้าวมันก็มีแค่นี้
ครับหนึ่งเจ็ดนะครับปู
อืม
เจ็ด เจ็ดอยู่ในสูตรอ้าวสูตรนี้บ่ได้บวกดิ
ครับ
สูตรนี้เจ็ด อาจารย์ดูกลับกันงงเออนี่เด้สูตรอีกสูตรหนึ่งแม่นี่โว้ยงง
<laughs> อยู่ตั้งเทิงนะปู <laughs> อ๋อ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 ครับ <laughs> อ๋อเจ็ดอยู่ตรงนู้น
อยู่ข้างบนนี่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันหายไปไหน เออเนี่ย เจ็ดอยู่ตรงนี้
ครับผม
เออ
เออโอ้ยถึงบอกว่าเอ๊ะมันไปไหนเก้าเจ็ดยังหาไม่เจออยู่
สิบ่ดับอยู่หั่นบ่ปู่ซี่
<laughs>
ซี่ซี่ก็สิดับอยู่หั่นล่ะว่าอาจารย์นะ
ซี่กับซี่อยู่แถวนี้แหละยังหาบ่พอ
<laughs>
เอาเอาเป็นว่านี่เอาจับคู่กับเก้า เก้าสองนี่ได้อยู่
ครับ ครับ
เออ
อ่าเก้าสองแต่ไปลงล่างอาจารย์แล้วเนาะ
อยู่นี่แล้วครับผม
จ้ะ
ไปลงล่างอาจารย์แล้วเออ
ครับ
มันก็มีสิทธิ์ขึ้นบนได้แต่ไปล่างสองก็คือหลักสิบนี่เห็นบ่เออสองนี่หลักสิบไปล่าง
ค่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นเก้าห้าเนาะตัวแรกเลยเก้าห้าและเก้าเจ็ดอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออตัวนี้หนึ่งหนึ่งบวกห้านี่ได้หกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็นับไปแต้มหนึ่งเจ็ดแล้วสิบสองสิบสองคูณแปดได้เก้าสิบหกดับหกในตัวแล้วแปดบวกแปดได้หกดับหกในตัว อ๋อที่สองไม่มีเพราะหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
ครับ
ดับสองหนึ่งบวกหนึ่งนี่นี่เนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้สองดับสองอัตโนมัติข้างบน
ครับ
อืม
แปดบวกแปดได้หกดับหกอัตโนมัติ
ครับ
หรือว่าสูตรคูณก็สิบสองแปดเก้าสิบหกก็ดับหก
ครับ
เหลือแต่เก้า
อืม
งวดที่แล้วสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่ออกหนึ่งแปดแม่นบ่
ครับ
สี่ดับ อ่างวดนี้สิบสองแปดเก้าสิบหกหกดับเหลือเก้าเนี่ยชนพอดีเลย
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยวิ่งเก้าเนาะวิ่งลอยเก้าเออคิดไปคิดมาคิดพอแล้วเดี๋ยวซีดับย้อนหยัง
ครับ
ย้อนสิบแปดนี่แหละที่ปู
สองสองกันสองตัวนี้ก็หายก็เลยคิดออกแล้ว
อ๋อครับ
เออหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับอืมแล้วทีนี้ก็มาได้เก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ด
อื
เนี่ยเป็นที่มาของเก้าห้าเก้าเจ็ดทีนี้เหลือหนึ่งตัวเดียวเนาะหลักสิบเป็นมา
ม ครับผม
หนึ่งตัวเดียวก็หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่เด้
อ๋อ
โอ้ ย
ลงโตแล้ว
ลงโตลงโตพระอาจารย์ลงโตแล้ว
เอะอะก็ เอฟ ซี ไม่ต้องสับสนนะเพราะอาจารย์อาจารย์ดูข้างบนมันเลยงงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ตรงนี้เออมันอยู่ตรงนี้
เบิ่งกลับอาจารย์เบิ่งทางกลับมันก็เลยงง
สูตรนี้ให้ให้ เอฟ ซี จำเอาไว้นะเรียบเรียงเอาไว้ที่อาจารย์จะปล่อยสูตรออกไปเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าถ้าเอาไปนี้อันนั้นดิ
ค่ะ
อืม
แล้วจะอั้นอยู่สามสี่งวดในสูตรนี้จนเขาลืมแล้วเราค่อยแล้ว
อืม ค่ะ
เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดเฮ็ดเองแต่อาจารย์จะลงสูตรใหม่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอืม
จะจะทำสูตรเดินดีให้
ค่ะ
ครับผม
แต่สูตรนี้เราเก็บไว้ใช้ของเรา
ค่ะอาจารย์
ครับผม
เออ
อืมค่ะอาจารย์เนาะค่ะ
ตาม
ขอบคุณหลายๆ
อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
ก็ขอให้รวยๆ
ผมขอบคุณ
สาธุ
เด้อให้
ครับขอบคุณ
สาธุ
สมหวังอ่า
ครับ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ
อ่าอ่า
อ๋อนี่เนาะชัดเจนนะพี่น้องเนาะอ่าสามตัวโต๊ดของเพิ่นนะพี่น้องเนาะนี่ดีประมาณนี้ครับเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆนะพี่น้องเนาะอืมคลิปนี้แอบจะไว้จะมีก่อนคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนให้ผู้ เอฟ ซี ทุกท่านร่ำร่ำไม่รวยปังๆเด้อเอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเอาคลิปนี้ไว้สำนีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม